มัยก่อนอ่ะมันมีศึกสงครามกันอยู่บ่อยๆซึ่งการยกทัพนะไปต่อสู้แย่งชิงกันถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาในยุคโน้นสมัยโน้น ซึ่งตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินและรัชกาลที่หนึ่งของรัตนโกสินทร์ของเรา ก็ได้มีการยกทัพไปตีเวียงจันทร์ และเมื่อเราชนะสงครามแล้วเราก็ได้มีอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มาหลายองค์ หลายองค์มากนะ แล้วก็ได้นำมาประดิษฐานเป็นที่เคารพบูชาที่กรุงเทพพระมหานคร องค์หลวงพ่อพระเสริมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ได้ถูกอัญเชิญมาจากล้านช้างหรือว่าสปป.ลาวในยุคเมื่อ200 ปีเศษโน้น
ครับ
สกุลช่างคาดว่าเป็นช่างหลวงของสปป.ลาวในยุคนั้นสมัยนั้น มีความงดงามมากๆพอเราได้เห็นแค่เห็นในรูปนะถูกใจเลยชอบมาก ก็เลยขออนุญาตจำลองรูปของท่าน เอาไปเป็นพระประธานอุโบสถวัดเทพทรงธรรมนะ
ครับ
พอปั้นออกมาได้สวยงามสวยงามมีความคล้ายคลึงนะมีความคล้ายคลึงมากๆอาจจะไม่เหมือนองค์จริงทีเดียวหรอก เพราะจะให้เหมือนองค์จริงทีเดียวไม่มีใครทำได้นะ ให้มันคล้ายคลึงมีส่วนคล้ายคลึงก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะหน้าตักถึง70 นิ้ว นะก็ถือว่าขนาดกำลังพอดีไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กนะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกิน
ในอดีตนี้ท่านอาจารย์คมสร้างพระใหญ่มาแล้ว2 องค์นะฮะ
ก็คือถ้าเป็นพระประธานเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อโลหะใหญ่สุดก็คือ108 นิ้วทำแล้ว3 องค์ทั้งหมด
โอ้3 องค์ฮะ
เป็นพระประธานอุโบสถวัดวังทองหลางกำแพงเพชรวัดมอสมบัติกำแพงเพชร แล้วก็เป็นพระอุปคุตบัวเข็มที่วัดบางกุ้งใต้นะ108 นิ้วทั้งหมด นะ
ถ้า หากว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่านี้ถ้าอาจารย์คมคิดว่าค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นไหมครับ
โอ้มันเพิ่มแน่นอนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ก็คือมันก็อยู่ที่หน้าตักนั่นแหละหน้าตักยิ่งกว้างองค์พระก็ยิ่งใหญ่พอพระยิ่งใหญ่ก็ใช้วัสดุโลหะ เนื้อคือทองเหลืองทองเหลืองแท่งเนี่ยเพิ่มเป็นจำนวนขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับลำดับ นะฉะนั้นงบประมาณมันก็ต้องแพงขึ้นปัจจุบันนี้ถ้า108 นิ้วก็น่าจะ2 ล้านขึ้นแล้ว
โอ้โห
องค์หนึ่งน่าจะ2 ล้านขึ้นเป็น
ครับ เห็นว่าใช้เลเซอร์ในการที่จะ control สร้างพระด้วย
ใช่ ก็คือ องศามันต้องได้ไง
ครับ
ถ้าสมัยก่อนใช้การวัดเอาแล้วก็ใช้สายตากะเอาแต่ปัจจุบันนี้นะเครื่องมือนะเทคโนโลยี
อ๋อ ครับ
มันทันสมัย
ครับ
ฉะนั้นปัจจุบันนี้การทำงานก็เลยรวดเร็วขึ้นแล้วก็มีความเที่ยงตรงสวยงามมากขึ้น
ครับ
นะอยู่กับเครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าทำอะไรละงานช่างเนี่ยเครื่องมือนี่เป็นหลักเลย
ครับ เราเคยเห็น ต่างจังหวัดนะฮะพระองค์ใหญ่ๆนะฮะอาจารย์ไปตั้งบนภูเขาเนี่ย มีคนถามผมว่าเขายกขึ้นไปยังไงครับอาจารย์
อ๋อเขาไปปั้นข้างบนถ้าเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะ
ครับ
ถ้าเป็นปูนปั้นเนี่ย ก็ไป ทำการก่อแท่นฐานมั่นคงแล้วทีนี้ก็องค์พระก็ผูกเหล็ก ผูกเหล็กให้นั่นแล้วก็เอาปูนพอกนะ แต่ถ้าหากว่าเป็นพระเนื้อโลหะทองเหลืองเนี่ย ถ้าใหญ่มากๆเขาจะหล่อเป็นชิ้นส่วนเป็นแผ่นๆแล้วเอาไปเชื่อมต่อเอา
อ๋อ ครับ
ไปประกอบที่ตรงนั้นเลยนะจะหล่อเป็นท่อนท่อนท่อนหรือเป็นแผ่นแผ่นแผ่นนะข้างในก็จะมีโครงเหล็กเช่นกัน เหมือนพระใหญ่ที่ฮ่องกงเห็นไหมล่ะองค์นั้นน่ะ
ครับครับครับอ๋อใหญ่ฮะใหญ่ใหญ่
มโหฬารเลย องค์นั้นก็ใหญ่มโหฬารเลยแหละนะ
ครับ
อันนั้นก็เช่นกันเขาหล่อเป็นแผ่นๆไป
ครับ
แล้วก็ไปเชื่อมต่อประกอบกันข้างบน
เรียนถามอาจารย์ในเชิงลึกเลยนะฮะว่าการที่ท่านอาจารย์คมตัดสินใจสร้างพระใหญ่ใช้เงินเป็นล้านๆนะฮะ ของวัดเทพทรงธรรมนะฮะ อาจารย์มีมูลเหตุมาจากไหนครับ ปัจจัยในการสร้าง
ก็คือพระอุโบสถน่ะเราไปคนไปริเริ่มสร้างไว้ นะไปริเริ่มสร้างไว้ ตั้งแต่รากฐานจนกระทั่งถึงโครงหลังคา
ครับ
แล้วเผอิญช่วงนั้นก็ประสบปัญหาเรื่องโควิด
ครับ
นะโควิด -19 ระบาด ก็เลยยุติไปนะ แล้วก็ยังมากระทบกับปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำนะทีนี้ทางคณะกรรมการและชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นเขาก็เลยสร้างกันไปทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งใกล้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะใกล้จะสำเร็จแล้วพระอุโบสถน่าจะเหลืออีกประมาณ 20% ก็เสร็จหมดแล้วล่ะ แล้วทีนี้เรื่องพระประธานนะซึ่งเป็นการใช้เงินก้อนโตอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้มีเจ้าภาพ 3-4 ท่านมั้งเท่าที่รู้ข่าวมานะ เจ้าภาพว่าจะมาสร้างให้แต่พอถึงวันแล้วก็หายกันหมด นะ
โอ้โห
ก็คงภาวะเศรษฐกิจนั่นแหละนะเราอย่าไปว่าเขาไม่รักษาคำพูดเลยเราอย่าไปพูดอย่างนั้นนะ คนเราอยากทำบุญทุกคนจริงๆแล้วอะอยากทำบุญทุกคนแหละ ตอนที่เรารับปากเนี่ยเศรษฐกิจยังดีอยู่ เงินเรายังมี แต่พอถึงเวลาจะสร้างจริงๆอะเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ไอ้เงินที่จะเอาไว้ทำบุญไว้สร้างพระเอามาใช้จ่ายหมดไปแล้ว นะ ทีนี้มันก็เลยเจ้าภาพที่เคยมารับปากไว้เขาก็หายไปหมดนะ ทีนี้ทางคณะกรรมการและชาวบ้านก็เลย มาปรึกษา จะขอความอนุเคราะห์ให้ช่วยสร้างพระประธานให้ เราก็เลยเดินทางไปดู พอไปดูเสร็จแล้วก็ พระประธานมันก็ใช้เงินเราใช้เงินมากกว่านี้เราก็ทำมาแล้ว อันนี้เราก็ มีศักยภาพพอทำให้ได้เราก็เลยรับปากนะเท่ากับว่าเรารับจบเองนะ ไม่ได้ไปรบเงิน ไปรบกวนเงินทางวัดเลยแม้แต่บาทเดียวนะพระประธานตรงนี้เรารับจบเองด้วยหนึ่งเงินส่วนตัวสองจากสานุศิษย์ต่างประเทศช่วยกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ในไทยเราด้วยนะ จะเท่าไหร่เราไม่ว่าเราไม่เน้นขอบริจาคนะผมไม่เน้นขอรับบริจาค
ครับ
เพราะยังไงยังไงเรารับจบเองอยู่แล้วส่วนถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสร้างพระกับสำนักอาสมบารมีพ่อแก่ยินดีน้อมรับ
ครับ
แต่ถ้าจะให้เน้นเปิดบัญชีรับบริจาคไม่เอา
ครับ
ไม่รับอย่างนั้นไม่ทำอย่างนั้น
ครับ แล้วเกี่ยวกับกรณีที่ว่าลูกศิษย์ชาวต่างประเทศนะครับมีความศรัทธาในท่านอาจารย์คมเนี่ยอยากจะเรียนถามนิดนึงว่า อะไรทำให้ลูกศิษย์คนต่างประเทศที่เป็นนักธุรกิจมีเงินเป็นสิบสิบล้านร้อยร้อยล้านเนี่ยเขาศรัทธาในตัวท่านอาจารย์คมฮะ
ความเสมอต้นเสมอปลายของเรา นะ รู้จักกันนานเท่าไหร่เราต้องเสมอต้นเสมอปลายนะผมไม่เคยเรียกร้องอะไรจากใครไม่เคยขออะไรจากใครเป็นการส่วนตัว
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวผมไม่เคยขอใครเลย จะขอก็ต่อเมื่อเป็นส่วนรวมเช่นว่าบุญในพุทธศาสนาหรือว่าสาธารณประโยชน์อะไรเนี่ยนะ
ครับ
จะมีการขอเช่นว่าร่วมกันทอดกฐินร่วมกันสร้างพระอันนี้ผมจะขอ แล้วทุกบาททุกสตางค์ไม่มีส่วนต่าง ผมทำอย่างนี้มา10 กว่าปีเข้า20 ปีไม่เคยมีส่วนต่างในกองการกุศลแม้แต่บาทเดียวหรือแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
มันทำให้เขามีความศรัทธาเชื่อถือตรงนี้
ครับ
ฉะนั้นพอเราเอ่ยปากปุ๊บเนี่ยมันก็เลยไม่ยากถ้าเราเอ่ย นะแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย
ครับ
ผมจะไม่เอ่ยปากกับใครทั้งสิ้นถ้าหากว่า เศรษฐกิจดีๆเรื่องวัตถุมงคลเรื่องอะไรของเราเนี่ยมันยังออกได้คล่องตัวเนี่ยผมไม่ขอใครนะ
ครับ
ผมใช้เงินส่วนตัวเนี่ยมาแทบจะตลอดเลย น้อยนักที่ผมจะขอจากคนอื่นนะ
ครับ
<coughs> แล้วโดยเฉพาะปลายปีนี้โอ้โหหนักเลยนะเฉพาะกฐินนะเป็นเจ้าภาพ3 วัด
วัดอะไรบ้างครับท่าน
วัดก็มีวัดบางพึ่งที่สร้างสะพานที่ลพบุรีวัดคีรีวงศ์ที่ลพบุรี
ครับ ครับ
แล้วก็วัดมิตรสัทธาธรรมที่กำแพงเพชร
ครับ
3 วัดนี้เงินยอดกฐินต้อง ไม่ต่ำกว่าล้านแล้วนะ
ครับ
ปีนี้เอาเป็นว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราอย่าไปหวังยอดกฐินเยอะ มันไม่เยอะหรอก
ครับ
นะคนไม่มีตังค์ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคืออะไร ข่าวเสียหรือว่าความเสื่อมเสียในวงการสงฆ์ไทยมันเยอะมากตอนนี้คนไม่อยากจะทำบุญกับวัด
ครับ ฮะ
สังเกตดูได้นะไม่ต้องอะไรหรอกเราเปิดรับขอบริจาคเนี่ย ทำไมผมยังต้องใส่เบอร์ส่วนบัญชีส่วนตัวลงไปด้วย ทั้งที่ผมไม่อยากจะใส่นะ
ครับ
อยากจะให้เป็นบัญชีวัดโดยตรงอ่ะ
ครับ
คนไม่โอนครับบัญชีวัดนะแปลกมาก บางทีเราใส่เฉพาะบัญชีวัดลงไปเนี่ย ไม่มีใครร่วมทำบุญเลยนะ
ครับ
แต่พอเราใส่บัญชีควบคู่ลงไปบัญชีวัดกับบัญชีเราเนี่ยคนก็โอนเฉพาะบัญชีเราไม่โอนบัญชีวัดอยู่ดี
ครับ
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นทีนี้มันก็สุ่มเสี่ยงไงเราก็ไม่อยากใช้บัญชีของตัวเองอ่ะ
ครับ
เพราะยิ่งตอนนี้ข่าวแบบนี้มันเยอะไงมันอันตราย
อ่า ครับ
แต่ทีนี้ผมไม่กลัวหรอกเพราะว่าบัญชีผมเงินมันไม่เยอะ
ครับ
ตรวจสอบได้ย้อนหลังเป็น10
อืม
ปีก็ได้
ครับ
นะ
อืม
เงินมันน้อย
ครับ ก็คือว่าคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์คมเห็นความคืบหน้าของพระ ท่านตั้งชื่อหรือยังครับพระองค์นี้ว่าหลวงพ่อยังนะ
อ๋อยังไม่ได้ตั้งชื่อไม่ได้
ครับ ครับ
ตั้งนามถวายท่านหรอก
ครับ
นะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ บอกเลยว่าสวยงามนะฮะสวยงามองค์นี้
องค์นี้กล่าวว่าเป็นพระประธานที่สวยที่สุดแล้วโดยเฉพาะที่พระเกศมาลาแล้วก็ที่สังคติจะประดับพลอยด้วย
ครับ ครับ
นะ
โอ้โหครับ
จะประดับพลอยให้สวยงาม
ครับผมครับ อันนี้คืออะไรครับท่านอาจารย์คมฮะเขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นพวกตระกูลแก้วโป่งขามหรือว่าเป็นแก้วมงคลหรือว่าเรียกว่ามณีรัตนชาติอัญมณีนะที่เป็นมงคล
อ๋อ ครับ
จะเอาติดที่สังคติองค์หลวงพ่อ
สังกตินี่อยู่บริเวณไหนท่านช่วยชี้
ก็ที่ผ้าพาดบ่านี่
อ๋อนะ
ผ้าพาดบ่านี่เขาเรียกสังคติ
อ๋อสังกติ
จะทำดอกนะติดแล้วก็จะเอา พลอยเนี่ยติดตรงกลางดอกนะเหมือนพระเกศเห็นไหม
ครับ
พระเกศบนนี่มันอ่ะ ชั้นบนยอดแหลมนะ
อ๋อ เห็น
ยอดแหลมก็เป็นแก้วเห็นไหม
อ๋อครับครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าเกศแก้ว
เขตแก้ว
แล้วก็จะประดับพลอยทั่วหมดเต็มหมด
ครับ
คือองค์นี้จะงามที่สุดตั้งแต่สร้างมา
อ๋ออันนี้คือสังกตินะฮะ
อันนี้คือสังคติ
อ๋อ ครับผมครับครับ
เพราะว่าพระรันนาหรือว่าพระรันช้างไอ้พระลาวเนี่ยเขาจะชอบติดพลอย นะ
ครับ
ตามส่วนต่างๆขององค์พระ ไม่เหมือนพระกลางเรา
เมื่อกี้อาจารย์คุยเรื่องพระศุกร์พระไสยแล้วก็พระเสี่ยงใช่ไหมฮะพระอะไรที่จมลงไปในแม่น้ำโขงฮะอาจารย์
อันนั้นพระศุกร์
พระศุกร์จมไป
พระใสอยู่หนองคายวัดโพชัย
อ๋อ
พระเสริมอยู่ที่วัดปทุมวนารามกรุงเทพพระศุกร์นั้นจมอยู่กลางแม่น้ำโขงทุกวันนี้ก็ยังไม่ขึ้น
ก็ยังขึ้นไม่ขึ้นนะฮะ
ยังไม่ขึ้น
อ๋อพระศุกร์พระไสยพระเสริม
สามพี่น้องเขา
เป็นอ๋อเป็นภาษาพี่น้องนะ
ใช่สามพี่น้อง
อ๋อครับผม